สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 5 แล้ว ผมเขมชาติ ชาแนล ก็ตื่นมาวันนี้อากาศเย็น วันนี้อากาศเย็นนะครับ อากาศหนาวนะครับ อากาศเย็น อากาศหนาวนะครับ นี่ฮะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น เดี๋ยวจะให้ดูพระอาทิตย์นะครับผม นี่ครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น เป็นบรรยากาศตอนเช้านะ เช้าวันที่ 5 นะ นี่เป็นบริเวณบ้านที่บ้านนะครับ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้น วันนี้เย็นนะ อากาศเย็นนะครับ นี่ฮะ วันนี้อากาศเย็นนะครับ ผมก็ นี่ฮะ ตื่นเช้ามาก็เอาก้อยไปนึ่งข้าว นี่ฮะ ที่นึ่งข้าวของคุณแม่นะฮะ นี่ฮะ ที่นึ่งข้าวคุณแม่ ผมก็นึ่งข้าว ตื่นมานึ่งข้าว วันนี้ผมไม่ได้นึ่งแก๊สนะครับ เลยมานึ่งเตาถ่าน นี่ครับ นึ่งเตาถ่าน แต่ว่าวันนี้จะย่างหมูหรือย่างไส้กรอกสักหน่อยนะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือที่นึ่งข้าวของคุณแม่นะ ตั้งแต่ผมยังเด็กนะฮะ นี่ตอนเด็กๆนะฮะ เนี่ยก็ยังอยู่นะฮะ เนี่ย เนี่ยฮะ 40-50 ปีนะฮะ ที่นึ่งข้าวของคุณแม่นะฮะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> นี่ฮะ นี่ฮะ ที่นึ่งข้าว นึ่งข้าวแบบ <laughs> ใช้ถ่านนะ วันนี้ไม่ได้ใช้ฟืนนะ ปกติก็มีฟืนด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ข้าวก็เริ่มมีอายออกแล้วนะฮะ นี่ฮะ อายของข้าวนะฮะ แต่ว่ายังไม่สุกนะ รออีกสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่เป็นบริเวณนอกบ้านนะฮะ นี่บริเวณหมู่บ้านของผม อันนี้เป็นถนนนะฮะ นี่เส้นทางนะ นี่คือถนนบริเวณหน้าบ้านของผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งนะฮะ นี่เป็นโค้ง นี่ฮะ เป็นโค้ง โค้งมากนะ โค้งนี้โค้งอันตรายเลยนะ แต่ว่าเขารู้กันเวลามาก็จะขับรถช้าๆนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นตลาดของชำนะฮะ ร้านค้าของชำ นี่ฮะรถ รับส่งนักเรียนกำลัง รับส่งนักเรียนนะฮะ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ก็ น้านะนี่ไปส่งลูกส่งหลาน นั่นนะฮะ ไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน การ แม่หลวง <laughs> แม่หลวงนะครับแม่หลวงบ้าน <laughs> นี่ส่งบุตรหลานไปโรงเรียน ไอ้ก็นี่เช้าๆก็การสัญจรเนี่ย มันก็ใช้มอไซค์กันนะครับไปส่งลูกหลานนะบุตรหลานนะฮะ นี่ครับ โค้งนี้เป็นโค้งที่อันตราย ก็เป็นร้านค้าละ ก็ไปข้างในก็ จะมี ร้านลาบปลานะติดกับสะพานแขวนนะที่ผม คลิปเมื่อวานนะที่ผมได้ถ่ายให้ดูนะที่ว่าติดกับแม่น้ำอิงนะฮะที่ไหลมาจากกวานพะเยานะ เนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็น ร้านลาบนะฮะมีร้านลาบ ร้านตัดผมอยู่ข้างในแล้วก็วันนี้ก็จะมี ร้านนี่ฮะร้านของน้องสาวเขาจะ เปิดร้านขนมจีนนะฮะ นี่ฮะเปิดวันนี้นะฮะ น่าจะประมาณ9 โมงเดี๋ยวผมจะได้ไปถ่ายทำให้ดูนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะ ดูอีกนิดนึง แม่สวัสดีครับ <laughs> ดีแล้วครับแม่ดีขึ้นแล้วครับ ย่างได้แล้ว ครับ ครับผม อยู่เนี่ยแม่มาได้4 วันแล้วครับแม่4 วันละ ครับเป็นนะครับ ครับผม นี่ฮะอันนี้รถโค้งนะเนี่ย นี่เช้าเช้าเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นอีกร้านค้าหนึ่งฮะขายของชำนะ นี่เป็นถนนหมู่บ้านเนี่ยถือว่าค่อนข้าง ดีนะน้องๆไปโรงเรียน เด็กๆไปโรงเรียนแล้วนี่น่ารักนี่ ปั่นแล้วครับปั่นปั่นปั่น นี่ฮะนี่คือบริเวณภายนอกนะฮะ นี่ฮะ ร้านค้าของชำ ก็จะมี ลูกค้าออกมาแวะเวียนมาแล้วครับเอา <laughs> ไปแล้วส่งบุตรหลานมาแล้วนี่นะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศยามเช้าที่หมู่บ้านเวียงลอนะฮะ ตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพะเยานะฮะ ผมก็ช่วงนี้ก็มาดูแลคุณแม่ก่อนนะฮะ คุณแม่ไม่ค่อยสบาย แต่ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ นี่ฮะพระอาทิตย์กำลังขึ้น ถือว่าสวยงามมากนะครับ นี่ฮะ ซูมให้ดูใกล้ๆนี่ครับ นี่ก็คือบริเวณหน้าบ้านผมนะ นี่ฮะบ้านผมก็ประมาณนี้ครับ
เอาพริกขึ้นแก เอาผ้าลงว่า แดดส่องตา
คุณแม่ก็จะนอนตรงโน้นนะฮะ
เออ
นี่ก็น้องสาวผมก็อยู่อย่างนี้น้องสาวผมก็ น่าจะอยู่ในห้อง <laughs> นี่ฮะ บริเวณบ้านของผมนะครับ เช้านี้ ถือว่าอากาศ เย็นนะฮะอากาศค่อนข้างเย็นนะครับ นี่ก็คือ ต้นลำไยครับ นี่ฮะ เมื่อก่อน มี2ต้นนะฮะนี่คือต้นโน้นที่ศาลพระภูมินะ แต่ว่าแม่ตัดออกแล้วนะฮะให้คนมาตัดออก ก็เหลือตอนนี้ก็เหลือต้นเดียวฮะแต่เป็นต้นใหญ่มากฮะ นี่ฮะ ลูกใหญ่มากนะฮะต้นนี้ ก็จะมีต้นมะม่วง นี่ครับ ต้นมะม่วง นี่ตอนนี้ก็ ออกผลและออกลูกแล้วนะครับนี่คาดว่าสงกรานต์ นะน่าจะเยอะกว่านี้นะฮะ มันก็มีลูกบางส่วนนะฮะ เนี่ยบางส่วนที่นี่ฮะ นี่ครับ นี่พันธุ์อย่างแม่นี่
น้ำดอกไม้
อ๋อนี่น้ำดอกไม้นะฮะเนี่ย ตอนนี้
กินกันหลายหน่วยแล้วนี่หมูถึงย่อยลงมา
นี่ออก ผลออกลูกเยอะมากนะฮะตอนนี้ นี่ฮะ ดกเลยครับตอนนี้มี นี่ฮะถ้าซูมดูบางทีอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่ามองด้วยสายตานี่ดกมากนะครับ ออกลูกออกผลดกมากนะครับ อาชิ ไปแล้วเหรออาชิ อาชิ อาชิเอ้ย เด็กๆนะไปแล้วนะไปโรงเรียน นี่ครับ ก็เช้านี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ถ่ายให้เห็น บริเวณ หน้าบ้านหรือหมู่บ้านนะบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะฮะ มาหลายวันแล้วเอาสูบน้ำครับ โอ้ เนี่ย คือรู้จักกันหมดนะครับหมู่บ้านก็มาก็จะทักทายกันมีความสุขดีเนาะ ผมว่านี่คือบรรยากาศ ของหมู่บ้านของผมนะ นี่เช้าๆก็ส่ง หลานเนาะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ อันแกงหอย นี่ไปส่งบุตรหลานนะครับ นี่เช้าเช้าบรรยากาศยามเช้าที่หมู่บ้านนะฮะเวียงลอนะครับ ให้เห็นบรรยากาศตอนเช้านะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากเช้าเช้าเดี๋ยวผม ก็จะไปถ่าย โบราณสถานให้ดูนะฮะสายๆนะครับโบราณสถานมีหลายที่นะครับที่ บ้านเวียงลอของผมนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ แหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานเวียงลอนะมีเยอะนะครับ แนะนำนักท่องเที่ยวหรือใครที่อยากมาเที่ยวนะ มาได้นะครับนี่เมษาใกล้เมษา แล้วก็ประมาณวันที่9 เมษายนนี่ก็จะมีงานบวงสรวงเจ้าพ่อพญาลอนะฮะ นี่ฮะเป็นงาน ระดับอำเภอเลยนะครับ นี่ฮะ คือบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ครับผมสำหรับเช้านี้ครับเขมชาติ ชาแนลก็ฝาก FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ